สวัสดีค่ะ วันนี้มาเจอกับย่าหมุนเบลเยี่ยมอีกแล้วนะคะ สาเหตุที่หายไปนาน เพราะว่า ย่าหมุนติดโควิดค่ะ ตั้งแต่กลางเดือนมกราคม ถามว่าหนักไหม มันก็หนักเอาการอยู่ค่ะ มันก็อาจจะเป็นบางเคสเนาะ บางคนสุขภาพแข็งแรงที่อายุยังน้อย เขาก็หายไวค่ะ ย่าหมุนก็เป็นไม่นานหนึ่งอาทิตย์ แต่ว่าผลข้างเคียงมันเยอะค่ะ เนื่องจากสุขภาพไม่ดี ก็จะมีไอ เสลด เสลดนี่มันจะลงมาจากจมูก แล้วก็หลอดอาหาร สังเกตเวลาทานอาหารแล้วจะไอสำลักข้าวบ่อยค่ะ ตอนนี้ก็ยังไม่ปกติเท่าไหร่ แต่ก็ยังคิดถึงเพื่อนๆนะคะ กลับมาทำ YouTube อีกแล้วค่ะ ไม่หายไปไหน ก้าวมาตั้งหนึ่งก้าว ก้าวที่สอง <laughs> นี่ก็ย่างเข้าปีที่สองแล้ว เพิ่งลงไปคลิปเดียวเอง ต่อไปนี้ก็จะพยายามทำคลิปออกมาเยอะๆค่ะ ช่วงที่เป็นโควิด มันก็ธรรมดาเนาะสุขภาพร่างกายคนเรา มันก็เพลีย นอนไม่ค่อยหลับ กินอะไรก็ไม่ค่อยได้ แต่ไม่ผอมนะ ก็พยายามกิน เพราะว่าต้องกินยาตลอด หาหมอตลอดค่ะ มันก็ไม่รุนแรงทุกคน แต่ผลข้างเคียงมันก็เยอะ ก็พยายามเข้าไปดู ไปเซิร์ชดู หมอแต่ละท่านออกมาให้ความรู้ค่ะ ดีที่สุด อย่าจำคำเพื่อน เราอย่าไปฟังคำคนโน้นคนนี้พูดค่ะ ให้ไปฟังจากปากหมอเลยค่ะ ว่าเราควรจะปฏิบัติตัวยังไง ที่ผ่านมาย่าหมุนก็ปฏิบัติตัวผิดมาตลอด อย่างว่าแหละเนาะ เราก็คนบ้านนอก อาหารการกิน ก็อยากกินที่เคยกิน อาหารรสจัดๆ ให้ไปเซิร์ชดูนะคะ ถ้าใครติดเชื้อโควิด ก็ให้ไปฟังคำแนะนำจากคุณหมอหลายๆท่านค่ะ อีกประเด็นหนึ่งก็คือ คนใกล้ตัวนะคะ ถ้าเพื่อนเราติดโควิดก็พูดให้กำลังใจ ถ้าเพื่อนเราไม่สบาย เราควรจะให้กำลังใจเขาค่ะ ไม่ใช่อยากจะพูดอะไรก็พูด บางทีมันก็คำพูดน่ะ มันทำร้ายจิตใจกันได้ อย่างย่าหมุนนี่อยู่คนเดียวก็ต้องอดทน แต่ก็มีลูกหลาน เขาก็คอยส่งข้าวส่งน้ำช่วงไม่สบาย คอยเป็นห่วง โทรถาม ย่าหมุนก็ติดต่อกับหมอตลอดค่ะ เนาะเราอยู่นี่เราก็รักษาตัวเองดูแลตัวเองให้ดี อะไรจะเกิดก็เกิด หายไปตั้งสองเดือนกว่า นี่จะเข้าเดือนที่สามแล้วค่ะ ตั้งใจไว้สูงมากว่าปีนี้จะพยายามหาคอนเทนต์ใหม่ๆมา แต่สรุปเอาตัวไม่รอด ตอนนี้รักษาตัวให้หายจากโควิดก่อนค่ะ เราติดเชื้อโควิดก็รักษาหายนะคะ ไม่ใช่ไม่หาย แล้วเพื่อนคนใกล้ชิดก็อย่าไปรังเกียจคนที่ก็ติดเชื้อโควิดนะคะ รักษาหายค่ะ แต่ก็จะมีบางเคสคืออย่างผู้สูงอายุ หรือมีโรคประจำตัวก็อาจจะฟื้นตัวช้าหน่อยค่ะ อย่างย่าหมูนี่ฟื้นตัวช้า เพราะว่าเคยผ่าตัดหัวใจมาก่อนค่ะ แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ ตอนนี้หายแล้วค่ะ อาจจะมีผลข้างเคียงอยู่นิดนึง ก็คอยดูแลเรื่องอาหารเครื่องดื่มค่ะ ให้ search เข้าไปใน YouTube หรือว่า Google ก็ได้ จะมีคุณหมอหลายท่านให้คำแนะนำที่ดี เราอย่าไปเชื่อ อย่าไปเอาคำพูด หรืออย่าไปยืมคำพูดคนอื่นมา ให้ไปฟังจากปากหมอค่ะ นะคะ อันนี้เป็นกำลังใจให้เด้อ แต่ปีนี้จะพยายามทำให้ดีที่สุดค่ะ จะหาคอนเทนต์ใหม่ๆ มาให้เพื่อนๆได้ชม ไว้เจอกันตอนต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ